โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง LANZO Channel เช่นเคยนะครับ ก็ต่อจากกิจกรรมสุ่มเสือหลงนะนี่ครับผมดูนี่มีคนได้แล้วนี่เสือหลง แต่ผมไม่ได้นะครับ เฮ้ยแต่ว่าผมยังมีอีกหนึ่งนะครับผมก็คือ ผมได้การ์ดสุ่มมานะครับ เป็นการ์ดสุ่ม SSR 1 ใบนะครับผมก็มีโอกาสได้ นี่นะเสือหลงนะแต่ฝันอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ที่แน่ผมอยากได้เนี่ยถังยี่หัวนะครับขอให้ถังยี่หัวออกก็ได้ ถังยี่หัวออกก็ดีนะผม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยว่าเราจะได้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเยอะๆกัน เอา ค้างค้างค้างนะครับ นี่ ขอยืมพลังหน่อยนะครับ <laughs> โอเค เปิดสังเวยก่อน เปิดสังเวยก่อน โอเค ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้โห อ้วนไฟมาครับ <laughs> อ้วนไฟมานะฮะ เอ้ย ซึ้งใจ อ้วนไฟผมน่าจะเป็น กี่ดาวเนี่ย หืม <laughs> อ้วนไฟ เฮ้ย ไม่ต้องการอ้วนไฟ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ ไม่รู้งานเลย <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้มาสั้นๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ ผมว่าจะสุ่มให้ครบ 130 ครั้งนะครับ ให้ครบ 130 มันก็จะได้ อะไรนะ การ์ดสุ่ม SSR อีกหนึ่งใบที่สามารถเลือกสายได้ เนี่ย ในนี้มีเสือหลงด้วยนะครับ ว่องไว นี่ แต่เราสุ่มให้ครบ 130 ใบนะครับผม ก็คลิปนี้ปิดจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ